เฮ้โยสวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Fashion Story ครับผม ในคลิปนี้ครับคงจะเป็นคลิปแรกเนี่ยที่เพื่อนๆจะได้เจอกับ Storyboard ฮะที่จะมาแทนไอ้เจ้าก้างที่เพื่อนๆคุ้นตากันครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆชาว Story นะที่ช่วยวาดมาให้ ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้วาดรูปรูปวาดสีวาดรูปแล้วรูปวาดแนว street เนี่ยเราเข้าไปส่องที่ IG นี้ได้เลยครับผม ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับผม ขอบคุณเสร็จแล้วเนี่ยมาเข้าเรื่องในคลิปนี้กันต่อเลยแล้วกัน คลิปนี้ครับผมอยากจะชวนเพื่อนๆคุยชิวๆนะครับเกี่ยวกับรองเท้าที่เป็นที่รู้จักมากขึ้นเพราะหนังครับต้องบอกเลยครับว่าหนังหรือภาพยนตร์เนี่ยเป็นหนึ่งใน entertainment ที่ได้รับความนิยมตลอดเวลานะฮะแล้วก็มีรองเท้าหลายคู่นะครับที่เป็นที่รู้จักหรือว่าได้รับความนิยมเพราะหนังครับในคลิปนี้ครับผมได้รวบรวม5 sneaker เด่นจากหนังดังมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับจะมีคู่ไหนจากเรื่องไหนบ้างเนี่ยก็มาเริ่มกันเลยครับผม Onitsuka Tiger Mexico 66 จาก Kill Bill Volume 1 Kill Bill Volume 1 ครับหรือว่านางฟ้าซามูไร คือผลงานขึ้นหิ้งของผู้กำกับชั้นครูอย่างเควินติน ทารันติโนครับ เควินตินเนี่ยได้ใช้เวลาเขียนบทหนังเรื่องนี้ขึ้นมาถึง 1 ปีเต็มครับผม โดยเขาได้รับแรงบันดาลใจจากการดูหนังจีนเป็นร้อยๆเรื่องครับ รวมไปถึงหนังสุดคลาสสิกอย่าง Game of Death ครับที่มีบรูซลีแสดงในเรื่องนั้นนั่นเอง และอย่างที่เราคุ้นตากันครับผมบรูซลีเนี่ยจะมาพร้อมกับชุดสีเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา และรองเท้าในชุดนั้นก็คือ Onitsuka Tiger Mexico 66 โดยรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเป็นการต้อนรับกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศเม็กซิโกในปี 1966 และมันยังเป็นรองเท้ารุ่นแรกของ Onitsuka Tiger ที่มีการใส่ลาย The Asics Strip หรือว่าลายคาดที่เราคุ้นตาลงไปอีกด้วยครับ หลังจากที่ Game of Death ได้รับความนิยมครับ รองเท้ารุ่นนี้แล้วก็แบรนด์ Onitsuka Tiger เนี่ยก็เป็นที่รู้จักในสากลมากขึ้น แต่ในเรื่อง Kill Bill ครับผมได้มีการนำเอา Mexico 66 เนี่ยมาปรับเปลี่ยน detail แล้วก็ใช้ชื่อว่า Onitsuka Tiger ไทฉีลีครับเพื่อเป็นรองเท้ารุ่นพิเศษสำหรับหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ และผลิตเพียง 3,400 คู่เท่านั้น โดยมีการวางขายในญี่ปุ่น 1,000 คู่ ยุโรป 400 คู่ และในอเมริกา 2,000 คู่ครับ Kill Bill เนี่ยสามารถสร้างรายได้ไปได้ 180,949,045 ดอลลาร์ครับ แล้วก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมากครับผม ด้วยกระแสของหนังเนี่ยทำให้รองเท้าทั้งหมดขายเกลี้ยงครับ และแบรนด์ Onitsuka Tiger ก็ได้มีชื่อเสียงมากขึ้นหลังจากหนังเรื่องนี้ออกฉายครับผม Air Jordan 11 Space Jam จาก Space Jam Space Jam หรือว่า Space Jam ทะลุมิติมหัศจรรย์ครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยจะพาเราไปพบกับชีวิตของไมเคิลจอร์แดนที่จับพลัดจับผลูครับต้องมาช่วยเหล่าลูนี่ตูนในการแข่งบาสเกตบอลกับมอนสตาร์ที่ต้องการจะนำเหล่าลูนี่ตูนเนี่ยไปเป็นทาสครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยได้ออกฉายในปี 1996 ครับ มันสามารถสร้างรายได้ได้ถึง 250 ล้านดอลลาร์ครับ นับเป็นหนังเกี่ยวกับบาสเกตบอลที่ประสบความสำเร็จที่สุดนับตั้งแต่ปี 1982 ซึ่งจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้เนี่ยคือการที่จอร์แดนได้มีโอกาสเล่นโฆษณา Nike ร่วมกับบัคบันนี่ครับในปี 1992 และก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ Space Jam ครับในหนังเรื่องนี้เนี่ยจอร์แดนได้ใส่ Air Jordan 11 สีดำขาว แล้วก็จัมแมนสีน้ำเงินในการลงแข่งกับเหล่าเอเลี่ยนครับและฉากที่ติดตาคนทั่วโลกในหนังเรื่องนี้เนี่ยคือในช่วงสุดท้ายของเกมเนี่ยจอร์แดนได้กระโดดครึ่งสนามแล้วก็ยืดมือตัวเองครับยัดห่วงทำ winning shot จนสามารถชนะไปได้ครับด้วยความนิยมของหนังครับแล้วก็ตัวของจอร์แดนเองเนี่ยจึงทำให้ Air Jordan 11 ใน Colorway นี้เนี่ยได้ชื่อว่า Air Jordan 11 Space Jam นั่นเองครับผมถ้าเกิดใครมีคู่นี้อยู่เนี่ยก็เรียกว่ามัน สวยนะผมว่าผมชอบเลยแหละ Nike Cortez จาก Forrest Gump Forrest Gump หรือว่าอัจฉริยะปัญญานิ่มครับเป็นเรื่องราวของ Forrest Gump เด็กที่เกิดมามี IQ ต่ำเพียงแค่ 75 เท่านั้น และเขายังมีพัฒนาการที่ช้าทำให้เขาต้องเข้าเรียนในโรงเรียนเด็กพิเศษ แม่ของเขาเนี่ยพยายามอย่างมากที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตปกติ แต่ในความโชคร้ายของกัมเนี่ยก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างครับด้วยความที่ IQ น้อยกัมจึงมักจะมองโลกในแง่ดี ไม่คิดอะไรซับซ้อน แต่มีความคิดที่เป็นระบบนะฮะหนังได้เล่าเรื่องราวชีวิตของ Forrest Gump เอาจริงๆนะหนังเรื่องนี้เนี่ยมันโคตรจะดีเลยฮะทอมแฮงค์นี่คือสุดยอดมากแบบเป็นหนังที่สนุกแล้วก็ซึ้งในเวลาเดียวกัน หนังเรื่องนี้สามารถสร้างรายได้ถึง 678.2 ล้านดอลลาร์ครับ และสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมีอิทธิพลต่อ Nike Cortez เนี่ยคือมันเป็นรองเท้าที่เจนนี่ให้กับกัมเป็นของขวัญฮะและเป็นรองเท้าที่เขาใส่วิ่งไปทั่วอเมริกา หลังจากที่หนังออกฉายเนี่ยคนก็หา Cortez มาใส่กันเยอะมากจน Nike เนี่ยได้ทำการเอาสี OG มาผลิตใหม่ในตอนนั้นครับ ปัจจุบันเนี่ย Nike Cortez ก็ยังเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาไม่สูงครับ ต้องยอมรับว่านี่คือหนึ่งในหนังที่มีอิทธิพลต่อรองเท้ารุ่นนี้มากจริงๆ Nike Mag จาก Back to the Future 2 Back to the Future คือหนึ่งในแฟรนไชส์หนังที่ประสบความสำเร็จที่สุดแฟรนไชส์หนึ่งครับ ด้วยการเล่าเรื่องที่ไซไฟในยุคนั้นเนี่ยทำให้หนังชุดนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และถ้าพูดถึงสิ่งที่ทำให้หนังชุดนี้ได้รับความนิยมเนี่ยก็คงจะเป็นการจินตนาการเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆในโลกอนาคตครับที่หลายสิ่งเนี่ยได้มีจริงแล้วในปัจจุบันครับรวมไปถึงเจ้ารองเท้าที่สามารถรัดเชือกได้เองอย่าง Nike Mag ครับ Tinker Hatfield ได้ทิ้งไอเดียของรองเท้าคู่นี้ไว้ในหนังครับ และ Nike ได้ใช้เวลาทั้งหมด 27 ปีในการสร้างรองเท้ารุ่นนี้ขึ้นมาในโลกความเป็นจริง ในปี 2008 ครับ Nike ได้ทำการปัดฝุ่นโครงการของรองเท้ารุ่นนี้ขึ้นมาอย่างจริงจัง ด้วยการเริ่มพัฒนาระบบ Auto Lacing หรือว่าการผูกเชือกอัตโนมัติครับผม Nike Mag ได้ทำการเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกนะครับเพื่อสมทบทุนมูลนิธิของ Michael J. Fox ที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโรคพาร์กินสันในปี 2011 ครับ แต่ในตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีระบบ Auto Lacing นะครับเป็นเพียงแค่ silhouette ของรองเท้าแห่งอนาคตเท่านั้น และในที่สุดในปี 2015 ครับ ซึ่งเป็นเวลาตามในเรื่องฮะทาง Nike แล้วก็ Michael J. Fox เนี่ยก็ได้เปิดตัวรองเท้าที่ทำงานได้อย่างเต็มระบบครั้งแรกในรายการ Jimmy Kimmel Live ครับ จากความฝันในหนังสู่ความเป็นจริงครับ เชื่อว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นรองเท้าในฝันของใครหลาย ๆ คน รวมถึงผมด้วยเช่นกันนะผม Nike Air Flight Light High จากลองตะและแป๊บถ้าพูดถึงหนังไทยที่ดันวงการการเต้นครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเคยได้ยินชื่อลองตะและแป๊บครับ แน่นอนครับถ้าถามว่าผมเกิดทันหนังเรื่องนี้ไหมเนี่ยบอกเลยครับไม่ทันนะผม แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยคือหนึ่งในหนังที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไทยครับจนทำให้ในตอนนั้นเนี่ยมีรองเท้าติดไฟขายตามตลาดนัดเต็มไปหมดครับและยังเป็นหนังแจ้งเกิดของพี่ตั๊กบริบูรณ์อีกด้วยฮะและถ้าพูดถึงสิ่งที่เด่นที่สุดในเรื่องนอกจากนักแสดงแล้วเนี่ยเจ้ารองเท้าสายฟ้าในเรื่องก็ได้รับความนิยมมากเช่นกันในตอนนั้นครับและรองเท้าที่โดนฟ้าผ่าในเรื่องเนี่ยก็คือ Nike Air Flight Light High ครับที่ในตอนนั้นเนี่ยวัยรุ่นขาโจต้องหาใส่ครับใครมีคือเท่คือจ้าบจัดเลยทีเดียวครับผม Special จาก City Boy Vans Slip On Checkerboard จาก Fast Time at Ridgemont High Fast Time at Ridgemont High ครับคือหนังยุค 80 ที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับชีวิตของเหล่าวัยรุ่นหลากหลายรูปแบบครับ นี่ถือเป็นหนึ่งในหนังแม่แบบของหนังวัยรุ่นในยุคปัจจุบันเลยทีเดียวครับ ซึ่งในช่วงก่อนที่หนังจะถ่ายทำเนี่ยในตอนนั้นครับช่วงเวลาเดียวกันสตีฟแวนโดเรนครับลูกชายของพอลแวนโดเรนผู้ก่อตั้งแวนครับได้เห็นเด็ก high school ชอบเอาปากกาสีต่างๆเนี่ยมาแต่งลายตารางหมากรุก checkerboard ลงไปใน Vans Slip On ครับตัวเขาเนี่ยรู้สึกชอบลายนั้นครับแล้วก็ผลิตออกมาขายจริงครับและสิ่งที่ทำให้มันเป็นที่รู้จักครับคือการที่เขาเนี่ยตัดสินใจส่งรองเท้าลายนี้ไปยังกองถ่าย Fast Time ครับซึ่งทางกองเนี่ยชอบรองเท้ารุ่นนี้กันมาก และเอามันมาใช้ในหนัง หลังจากที่หนังเรื่องนี้ฉายไป Vans Slip On Checkerboard เนี่ยก็สามารถเพิ่มยอดขายได้มากกว่า 1 ล้านคู่เลยทีเดียว จนเมื่อไม่นานมานี้ครับได้มีการออกรองเท้า Vans Slip On Fast Time ครับเพื่อเป็นรุ่นพิเศษสำหรับสิ่งที่หนังเรื่องนี้ทำให้รองเท้ารุ่นนี้นั่นเองครับผม Special จากผมมีรองเท้าเป็นร้อยคู่แล้ว Nike Air Jordan 1 Original Story จาก Spider-Man Into the Spider-Verse เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าอีกหนึ่งคู่ครับที่กระแสแรงมากๆกับ Nike Air Jordan 1 Original Story รองเท้ารุ่นพิเศษที่ทำขึ้นมาสำหรับหนัง Spider-Man Into the Spider-Verse โดยรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยได้ใส่detail ของลักษณะใยแมงมุมลงไปในรองเท้า ผนวกกับ colorway ของ Air Jordan 1 ที่ Miles Morales Spider-Man ตัวหลักของเรื่องได้ใส่ออกประจนภัยครับ บอกเลยว่าทั้งรองเท้าแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว ก็เรียบร้อยนะครับกับ5 sneaker เด่นจากหนังดัง มีคู่ไหนที่เพื่อนๆคิดไว้มั่งไหมฮะหรือว่ามีคู่ไหนที่เพื่อนๆพอจะนึกออกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณความเห็นของแอดมินจากเพจ City Boy แล้วก็ผมมีรองเท้าเป็นร้อยคู่แล้วด้วยนะครับผมที่มาร่วมให้ความเห็นในคลิปนี้ด้วยครับขอบคุณคุณ S r e a 24นะฮะที่ช่วยวาดรูปสวยๆมาอัปเกรดช่องให้ดูดีขึ้นนะฮะและสุดท้ายนี้ก็เช่นเคยครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็รบกวนกดไลค์กด sub หรือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นพระคุณมากครับหวังว่าเราจะมีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ